ค่ะวันนี้เราจะมาลองทาครีมค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ30 40อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเป็นไงไหมคะอุ๊ยอุ๊ย อืออืออือ อะ อี อืม นุ่ม อืม อือหือ ชอบมากเลยค่ะ นี่สวยไหม นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาถ่ายรูปกันเลยนะคะ แบบนี้นะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาดูนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ ต่อไปก็ ทำยังไง